สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Royal Enfield พระราม 5 ฮะกำลังจะพาทุกคนมารับชมกับ Royal Enfield ตัวฉลองครับ ครบรอบ 120 ปี รุ่นพิเศษเลยครับ 120 Year Edition ต้องบอกก่อนว่าในประเทศไทยเนี่ยครับ รุ่นที่เข้ามามันจะมีเพียงแค่ Interceptor เท่านั้นนะ เพราะจริงๆอ่ะมันจะประกอบไปด้วยตัว Continental GT 60 คัน แล้วก็เป็นตัว Interceptor อีก 60 คัน แต่สำหรับประเทศไทยได้โควต้าเฉพาะ Interceptor มาทั้งสิ้น 10 คันด้วยกันครับ แล้วก็ 3 คันเนี่ยจะอยู่ที่ทาง Royal Enfield พระราม 5 และผมจะขอพามารับชม คันจริงครับ 1 ใน 3 คันที่จะรอส่งมอบให้กับทางลูกค้า ก็เดี๋ยวผมจะพามารับชมกันนะครับ ว่ารายละเอียดเนี่ยมันจะมีของแต่งอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ มีจุดไหนครับที่เป็นงาน handmade กันบ้าง ก็อันดับแรกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าโทนการตกแต่งของเขาครับจะเป็นลักษณะแบบ Black Edition ครับก็คือหลายส่วนเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วยโทนสีดำนะไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดอย่างเช่น กรอบโคมไฟหน้า พวกกรอบครอบไฟเลี้ยวพวกนี้ครับผมหรือแม้กระทั่งทางด้านล่างครับ ตัวซี่ลวดของล้อเนี่ยก็ตกแต่งเป็นสีดำเช่นเดียวกันครับ พอเราไล่ขยับต่อมาฮะถ้าดูให้ดีเนี่ยมันก็จะมีชิ้นของแต่งเพิ่มมาทั้งในส่วนของ การ์ดแคร้งนะครับ แล้วก็ตัว การ์ดกันกระแทกด้านใต้ของตัวเครื่องตรงนี้จะเป็นชุดแต่ง นอกจากนั้นครับตัวแคร้งเครื่องยนต์หรือไล่ตั้งแต่ตัวคอท่อมาจนไป ยันท่อนปลายท่อไอเสียครับ คือเขาจะพ่นเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลย จริงๆมันมีจุด detail เล็กๆอีกนะ อย่างเนี้ยตัวก้าน เบรกเท้า หรืออย่างตัวกันรอยส้นเท้าตรงนี้ครับ ก็จะปรับมาเป็นสีดำขณะที่ตัวโช้คหลังครับ กระปุก sub tank เนี่ยปกติมันจะเป็นสีทอง อันนี้ก็ปรับมาเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไล่ขึ้นมาทางด้านบนกันละ อันนี้ก็คือเป็นตัวเบาะ จะปรับเป็นสีน้ำตาลนะครับ ถ้าเป็นตัวปกติเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำ และไฮไลท์เลยก็คืออยู่ที่บริเวณตรงกลางถังน้ำมันตรงนี้ครับ คือสีเนี่ยมันจะเป็นสีดำโคมครับ เงาสวยงามมากๆ แล้วก็ตัวเพลทโลโก้ RE เนี่ยมันจะทำจากวัสดุทองเหลืองนะครับ แล้วก็แกะสลักออกมาด้วยแบบเป็นงาน handmade เลยต้องบอกว่าสวยมากๆเลยครับจุดนี้ ขยับขึ้นมาทางด้านบน อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ฉลอง 120 Anniversary ของทางแบรนด์เขานะครับ และทางด้านล่างเนี่ยก็จะบ่งบอกเลยว่าเป็น Limited Edition แล้วจะมีตัวเลขบ่งบอกครับว่าเป็นลำดับที่เท่าไหร่ จากทั้งหมด 60 คันเนาะเพราะเขาจะแบ่งเป็น Conti GT 60 คัน แล้วก็ Interceptor อีก 60 คันด้วยกัน ขึ้นมาที่ตัวแฮนด์ครับแฮนด์เนี่ยปกติมันก็จะเป็นสีโครมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสีดำด้านและให้ตัวนวมแฮนด์มาด้วยครับเพราะว่าปกติเนี่ยมันจะไม่มีตัวนวมแฮนด์มาให้เนาะรวมไปถึงทางด้านล่างครับตุ๊กตาแฮนด์เนี่ยถ้าเป็นปกติมันจะเป็น2ตัวแยกกันใช่ไหมครับตัวนี้จะเป็นสีดำแล้วก็เป็นตุ๊กตาแฮนด์แบบตัวเดียวประกบลงไปเลย ขณะที่ตัวปลอกแฮนด์ก็เป็นปลอกแฮนด์แต่งครับเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ตัวจุก ปลายแฮนด์เนี่ยครับก็จะเป็นของแต่งอีกเช่นเดียวกันครับหรือแม้กระทั่ง กระจกมองข้าง ตัวนี้ก็เป็นของแต่งและแน่นอนครับมันจะต้องตกแต่งด้วยเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวก้านคลัตช์ก้านเบรกครับก็ปรับจากสีเงินเป็นสีดำอีกด้วยเช่นเดียวกัน และอีกจุดหนึ่งเลยก็คือในส่วนของโลโก้ทางด้านข้างครับ ตรงบริเวณฝาครอบแบตเนาะทั้งสองฝั่งเนี่ย ก็จะเป็นสติกเกอร์ครับ Royal Enfield 120 Year Edition และรุ่นนี้ก็คือเป็นตัว Interceptor 650 ตัวสเปคเทคนิคต่างๆนะครับก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันก็เหมือนกับตัว Interceptor 650 ปกติครับก็คือจุดเด่นเขาจะอยู่ที่ขุมพลังเครื่องยนต์นะครับที่เป็นบล็อก twin อันนี้ถือว่าขี่ดีมากๆและผมเองเนี่ยได้เคยทำรีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนที่เปิดตัวที่แคลิฟอร์เนียเลยครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยก็ผมจะขอแปะลิงก์รีวิวไว้ที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนแล้วก็ description ทางด้านล่างให้อีกทีหนึ่ง ปิดท้ายครับที่ราคาของ Interceptor 650 120 Year Edition คันนี้ครับเขาเคาะราคาจำหน่ายในประเทศไทยอยู่ที่ 290,000 บาทแต่ถ้าเกิดเทียบกับรุ่นปกตินะครับรุ่นปกติเนี่ยมันจะมีราคาอยู่ประมาณ 230,000 ปลายๆครับเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่านราคาอีกทีนึงนะเพราะว่าราคาอาจจะจำได้ไม่เป๊ะก็คือจะเริ่มต้นที่สีปกตินะครับ จะอยู่ที่ 237,800 บาทแล้วก็จะขยับขึ้นมา 240,100 บาทในตัวถังที่เป็นสี two-tone และรุ่นที่แพงที่สุดก็คือจะเป็นตัวถังที่เป็นโครเมียมนะครับราคาจะอยู่ที่ 243,400 บาทด้วยกันแต่ก็อย่างที่บอกนะว่าตอนนี้ ตัว ฉลอง 120 ปีเข้ามาในไทยเฉพาะ Interceptor 10 คันเท่านั้นครับแล้วก็รู้สึกตอนนี้จะมีเจ้าของหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและที่โชว์รูม Royal Enfield พระราม 5 ครับก็จะมีลงด้วยกันทั้งหมด 3 คันครับก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจก็คงต้องรออีกทีหนึ่งนะเผื่อถ้าเกิดทาง Royal Enfield เขามีทำรุ่นพิเศษอะไรยังไงก็อาจจะต้องรีบจับจองกันอีกทีหนึ่งครับ ครับและสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ก็คือทาง Royal Enfield พระราม 5 ด้วยครับ ใครที่สนใจสามารถมาที่โชว์รูมมาดูรถคันจริงนะครับ หรืออยากลอง test ride รถรุ่นไหนทางพระราม 5 เขาก็จะมีพื้นที่ให้เตรียมจัดทดสอบลอง test รถดูได้ครับ สุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากติดตามที่channel ของเราไว้ให้ด้วยละกัน และเดี๋ยวยังไงไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ผมพลลาไปก่อน สวัสดีครับ